ไปก้อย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 ปลาตัวนี้ก็ปลาช่วยมันละ
شوي شوي يا بابا شوي شوي.
มันสู้กับมัน
تعال تعال تعال.
ไปก้อยก้อยดึงนี่ลูกก้อยก้อยดึงขึ้นมาเออนะเออป้ามันตัวใหญ่นะมาช่วยมันจิ
دقيقة دقيقة.
ว่าว่าว่า
لا لا دقيقة دقيقة يا بابا دقيقة.
كبير
เอลบุยเอลบุยเอลบุย
หมานี่ก็เกิดไก
เอาแน่แขนไว้
เอลบุย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สุภาพ
ก่อน
شوي شوي.
สุภาพคอกันสุภาพคอกันยังไงเหรอเขาเลยเมฆมา น้องดึงมาน้องดึงคนเดียวหัดคอน้องจะฆ่า
هات هات هات
เดี๋ยวก่อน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 ให้ฟัง
น้องก็จะยังวะ
หมุนเตี่ย
شوي يا أبوي.
เออเออเออ
เร็วๆ
เออ
هنا هنا.
เออโอ้มันตัวใหญ่เลยแน่ป้า
มาต้องมาต้องเนี้ย
บ้าบ้าบ้า
ปล่อยปล่อยมันไปธรรมดาธรรมดา
ก็มันแนบมา
ไปก่อนทำอีกกับดึงมา
ดึงนี่
มุนเอาติดตั้งมาแล้วมุนเอาติดตั้งมาแล้ว
โอ้โห
รอมาเป็นไทยอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
บ้าบ้า
ใจเย็นๆนะ
هات هات هات.
อีก่อนดึงกันนี่วะอุ่นขึ้น มา
شوي يا بابا شوي دقيقة دقيقة.
อ่ะปะติดตักเออก็ก็ก็ลูกดึงลูกสมิตักโอ้ยตัวใหญ่พองแน่
อืม เดี๋ยวก่อนหมุนมาได้
ما شاء الله عليك يا أبوي.
โอ้ย
والله كبيرة.
เย
شوي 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 شوي.
ก้อยก้อยก้อย
เออโอ้ย
أوه أبو قاسم.
อาบูกาซิมที่ปัญญาแล้วอาบูกาซิมโอ้เต่าโอ้
أبو قاسم. والله سويت يا أبو قاسم. صور معه
ฮัลโหลฮัลโหล
حطه بالشنطة.
อืม
อย่าเป็นไทยทรงให้ตัวเนอะเป็นไทยแล้วเป็นไทยหมด
والله بجد.
สองคนเจ็บ
เลย